สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ ผมบอล UNBALL Channel นะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะดูสวยเป็นพิเศษเนาะให้มันเข้ากับเทศกาล festive นะครับสำหรับของกล่องทั้งหมดนี้นะครับเยอะแยะเต็มไปหมดเลยก็คือเป็นผลที่ได้มาจากวันที่ สิบสอง เดือน สิบสอง นะครับแคมเปญเขาค่อนข้างลดเยอะเนาะของทั้งหมดนี้ก็คือเป็นของเกี่ยวกับน้องแมวหมดเลย เดี๋ยวไม่รอช้านะครับ เดี๋ยวเรามาไล่กันแกะทีละกล่องนะครับว่าผมซื้ออะไรกันไปบ้าง เดี๋ยวเราเริ่มแกะจากของชิ้นเล็กๆก่อนแล้วกันนะครับ เอาเป็นอันนี้แล้วนะครับ ผมจำไม่ได้นะว่าสั่งอะไรไปบ้าง เพราะว่ามันยิบย่อยเยอะไปหมดเลย ชิ้นแรกเป็นอันนี้นะครับ ผงกาเจอร์นะครับ ประโยชน์ของเขาก็คือเอาไว้กำจัดกลิ่นนะครับกลิ่นฉี่หมาฉี่แมวประมาณนั้นเอาไว้โรยในกระบะทรายนะครับ ของแถมเขาเขาแถมตัวผ้าไมโครไฟเบอร์มาให้ด้วยนะครับ ประมาณนี้เนาะนี่มีช้อน แล้วก็มีตัว วิธีใช้นะครับมาให้ด้วย แล้วก็แถมคูปองด้วยถ้าเราช่วยรีวิวเนาะ ก็ชิ้นแรกเป็นตัวนี้ ส่วนชิ้นถัดไป เอากล่องนี้แล้วกันนะครับ ชิ้นถัดไป ชิ้นที่สองเป็นชุดแล้วกันผมสั่งเป็นชุดมาแล้วก็เป็นตัว อาหารเสริมของ พิงพาวแพลพิงแพลพาวสักอย่างเนี่ยนะครับ เพื่อเขาจะช่วยบำรุงเขาก็คือถ้าจำไม่ผิดอันนี้น่าจะเป็นตัวกระตุ้นภูมินะครับ ส่วนนี้เป็นตัวสร้างกล้ามเนื้อเพิ่มน้ำหนักนะครับ น้องก็จะได้มีภูมิคุ้มกันที่ดีแล้วก็ตัวบึกขึ้น ครับ อันนี้คือชิ้นที่สอง มาชิ้นที่สามนะครับ ก็ชิ้นที่สามนะครับ เป็นตัว ขนมแมวเลียนะครับ แต่ตัวนี้คือจะช่วยบำรุงภูมิของน้องแมวนะครับ เป็นการกระตุ้นภูมิ เราไปดูชิ้นต่อไป สองอย่างนี้นะครับ จะเป็นที่เช็ดคราบน้ำตาที่เช็ดหูนะครับ มันจะเป็นแผ่นๆกลมๆนะครับ ก็คือสามารถหยิบใช้และเช็ดได้เลยตอนเช้าๆเวลาน้องตื่นนอน ตัวนี้ก็เป็นของแถมเนาะ เป็นทิชชู่ ต่อไป อันนี้เป็น เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นที่เขาเรียกอะไรนะ สางขน สางขนแมว หวีขนแมวแล้วกัน เป็นแปรงหวีขนแมว เป็น เดี๋ยวผมขอแกะให้ดูนะ เป็นของ petkit ตัวนี้ ก็ทำให้เขาผ่อนคลายนะครับ แล้วก็ เป็นการผัดขนเขาไว้ในตัวด้วย นี่นะครับ จะเป็นสีออกครีมครีมเนาะก็สีน่ารักดีพาเทล ตรงนี้จะเป็นตัวยางซิลิโคนนะไม่เจ็บนะ มันก็จะรู้สึกแบบดีหยืยดีครับจริงๆมันมีหลายตัวนะครับแต่ว่า ผมซื้ออันนี้มาเพราะว่า น้องสกอตติกเขาเป็นแมวขนสั้นเนาะที่ผมเอามาแล้วว่ามันน่าจะเหมาะแต่ถ้าไม่เหมาะยังไงเดี๋ยวค่อยซื้อเพิ่มเติมแล้วกัน อ๋อตัวนี้เป็นน้ำหอมนะครับ น้ำหอมของแบรนด์ คิตาซาวะนะครับ ก็คืออันเนี้ยผมดูช่องคิรุวะกับชิเอลครับคนเลี้ยงเขาบอกว่าใช้อันนี้ฉีดให้น้องเขาหลังอาบน้ำหรือแบบระหว่างวันอะไรเงี้ยก็คือน้องเขาจะมีกลิ่นหอม ผมก็เลยเห็นแล้วคือแบบ ซื้อมาใช้บ้าง อยากให้น้องแมวมีกลิ่นหอมๆนะครับและเห็นเขาว่ามันสามารถช่วยลดแบคทีเรียด้วย ก็เป็นคู่มือบอกว่าใช้ยังไงแล้วก็อันนี้นะเป็นของแถม เป็นเป็นปลาให้น้องแมวกิน งั้นกล่องใหญ่สี่กล่องนะเดี๋ยวผมขอเริ่มจากกล่องนี้แล้วกันครับว่าเป็นอะไร เป็น อ่านี่ครับ เป็นทรายเต้าหู้ ของอะไรแคสตี้ ก็คือที่ซื้ออันนี้เพราะว่าเหมือน ทางฟาร์มที่เลี้ยงนะครับเขาใช้ตัวนี้อยู่แล้วเหมือนว่าเขาบอกว่า น้องใช้อยู่ทุกวันอะไรเงี้ยน้องเขาชอบกลิ่นนี้ด้วยก็เลยทุกก็คือซื้อทุกอย่างให้มันเหมือนกับของเดิมน้องเขาจะได้แบบรู้สึกว่าไม่ได้แปลกที่มากเวลาเปลี่ยนบ้านอะไรเงี้ยครับ ส่วนนี้ก็เป็นตัวทิชชู่เปียกของ สำหรับสัตว์เลี้ยงนะครับ สั่งมาสองถุงแล้วก็ทรายนี้คือเป็นร้านเดียวกันเขาเลยส่งมาด้วยกัน กล่องต่อไปนะครับคือกล่องใหญ่เลยทุกคนคงน่าจะรู้เนาะว่ามันเป็นอะไรเพราะว่าหน้ากล่องเขาบอกรูปโชว์สักขนาดนั้น ชิ้นนี้เป็น ห้องน้ำสำหรับ น้องแมวนะครับ ผมขอแกะเลยแล้วกันเนาะ คนก็จะได้เห็นเลยว่าตัวนี้หน้าตามันเป็นยังไง ก็อันนี้นะครับประกอบเสร็จจะเป็นหน้าตาเป็นอย่างนี้ เบอร์สี่ของเรานะครับ ประกอบเสร็จแล้วนะครับสำหรับห้องน้ำของ แมวนะครับก็คือ ประตูเขาสามารถล็อกได้นะครับก็คือถ้าหมุนอย่างนี้ ก็คือสามารถเข้าได้ แต่ถ้าสมมติว่าเรา หมุนอย่างนี้นะครับก็คือจะเป็นการที่น้องแมวเขาเข้าได้อย่างเดียวเขาไม่สามารถออกได้ แล้วก็ด้านบนนี้นะครับก็จะ ออกได้แต่ต้องออกจากข้างในนะครับไม่สามารถเข้าจากด้านบนได้เพราะว่า มันเป็นตัวล็อก มันเป็นตัวล็อกของเขาว่า เข้าข้างบนไม่ได้ก็คือ ออกได้อย่างเดียวหรือถ้าใครอยากให้เขาเข้าออกด้านบนเราก็มาเอาออกได้นะครับตรงนี้มันเป็นตัวสลักแค่บีบแล้วก็ดึงออกได้เลย สำหรับอีกชิ้นหนึ่งนะที่สั่งมาจากร้านเดียวกับห้องน้ำแล้วก็คือตัวไม้ตกแมวนะครับ ก็น่ารักเลยเนาะเขามี หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด มีเจ็ดอย่างนะครับที่ไว้เล่นกับน้องแมวนะครับไปเดี๋ยวมาชิ้นต่อไป กล่องใหญ่สองกล่องเนาะก็จะหมดแล้ว กล่องถัดมานะครับ ก็เป็น สั่งมาจากร้านเดียวกันนะมันเลยอยู่กล่องเดียวกัน เป็น อุ้ย ของเล่นแมว มันเป็นยังไง ต่อเป็นชั้นๆ ก็อันนี้นะครับต่อเสร็จแล้วเนาะเป็นของเล่นของ แมวนะครับก็เขาจะเอามือตวัดตวัดอย่างนี้เนาะแล้วก็ตัวมีตัวยางกันลื่นไว้ติดด้านล่าง เรียบร้อยชิ้นนี้ นี้เป็นตัว ถาดใส่อาหารนะครับ อุ้ย เขามีเขาให้ด้วยนะครับ เรียบร้อยนะครับ ใส่ลงไปตรงนี้นะ น่ารัก อันนี้น่ารักเลย มีอยู่สามสีนะครับ ที่ร้านก็ยังไงกดเข้าไปดูกันนะว่าชอบสีไหนก็สั่งสีนั้นแต่ผมรู้สึกว่าทั้งหมดสามสีเนี้ยจริงๆผมชอบสีเขียวแต่สีนี้สวยสุดผมแล้วสีนี้มา ตัวนี้ก็เป็นกระบะทรายอีกอันหนึ่งนะครับก็คืออันนี้ผมจะไว้ตัวในตู้ ตู้แมวที่ผมสั่งมาก็คือ เผื่อที่เราอาจจะต้องจำกัดบริเวณเขา บ้างในบางครั้งเนาะ เราก็จะเอาตัวนี้ไว้ในตู้ ส่วนในตัวห้องน้ำผมจะเอาไว้ตรงจุด ตรงหัวบันไดที่ผมจะเป็นจุดประจำการของเขานะเวลาไว้กินข้าวแล้วก็เป็นห้องน้ำประจำของเขา เหมือนเดิมนะแถมที่ตักทรายแมวมาด้วยเก็บอย่างนี้ ส่วนอันนี้นะครับจากร้านเดียวกัน เป็นตัว ตุ๊กตาให้น้องแมวเล่น เดี๋ยวมาชิ้นถัดไปนะครับเป็นชิ้นสุดท้ายเนาะว่ามันจะเป็นอะไร สำหรับกล่องสุดท้ายนะครับจะเป็นตัวนี้เป็นกระเป๋า สำหรับใส่แมว แล้วก็เป็นตัวของเล่น หนีบไว้กับเก้าอี้เดี๋ยวมันจะเป็นตัวเขาเรียกมันจะหมุน ก็จะมีเลเซอร์วงกับพื้นเดี๋ยวผมจะลงคลิปขึ้นคู่ไว้ข้างๆด้วยเนาะให้ทุกคนดูว่าเป็นยังไง แล้วก็อันนี้เป็น เขาเรียกอะไรหลุมอวกาศที่ให้ตัวแมวเราลงเข้าไปอยู่ในหลุมนะครับ เดี๋ยวเรามา แกะกันผมขอแกะกระเป๋าก่อนเนาะแล้วค่อยมาประกอบไอ้หลุมอวกาศด้วยกัน สำหรับกระเป๋าอันนี้นะครับที่สำหรับใส่น้องแมวก็ เราดึงอันนี้ออกมาได้เนาะ โดยเป็นการใส่ตัวเขาเรียกอะไรโดมอวกาศเดี๋ยวเรามา อ่ะก่อนประกอบตัวหลุมอวกาศเดี๋ยวผมแกะนี้ให้ดูก่อน เป็นตัว ของเล่น น้องแมวนะครับก็สั่งมาจากร้านเดียวกัน ตัวนี้มันจะเป็นตัว ขนขนแล้วนี้เราก็หนีบ แล้วมันก็จะเป็นตัวเลเซอร์หมุนไปเรื่อย ให้แมวเขาตบก็มีตัวที่ชาร์จอยู่ฝั่งนี้ เดี๋ยวเรามาประกอบตัว หลุมอวกาศ เรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับตัวหลุมอวกาศนะครับตัวนี้เนาะไอตัวหลุมอวกาศก็ใส่ไปอย่างนี้เลย ปึ๊บ เขาจะมีที่ให้ไขน็อตนะครับเดี๋ยวอันนี้ผม เอาตัวสว่าน ไปไขเจาะติดข้างล่างเนาะส่วนอันนี้เดี๋ยวผมประกอบให้ดูนะนี่ใส่ใส่อย่างนี้เลยก็มันจะมีตัวไข เนี่ยมันก็จะเป็นอย่างนี้นะ ก็กดไปมันก็จะหมุนไปเองข้างล่างก็จะเป็นเลเซอร์วิ่ง แต่อันนี้ผมยังไม่ได้ หมุนให้มันมันแน่นนะ ก็ประมาณนี้นะครับคลิปนี้เนาะ Unbox แกะกล่องของเล่นแมวสำหรับคลิปนี้ก็เท่านี้นะครับสำหรับใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องผมด้วยนะครับรายละเอียดของต่างๆพร้อมราคาเดี๋ยวผมลงไว้ที่ด้านล่างใต้ลิงก์นะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วนะครับบ๊ายบาย